มาแนะนำเกมใหม่ที่เพื่อนๆต้องเล่นกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 ออนไลน์ แนวเกม 3D MMORPG กำลังภายในวรยุทธ์จากนิยายเรื่องดัง ที่เราจะได้เพลิดเพลินท่องยุทธภพ และสนุกไปกับบรรยากาศที่น่าค้นหา และน่าหลงไหลสวัสดีครับผม MRSilver ซึ่งตอนนี้ทางเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรได้เปิดให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะ ก็สำหรับใน part นี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักเกี่ยวกับระบบภายในเกม และแนะนำคลาสอาชีพที่เพื่อนๆต้องรู้ ในส่วนของคลาสอาชีพ เขาจะแบ่งเป็น 5 ธาตุหลักและก็ 11 สำนัก โดยแต่ละธาตุก็จะมีสำนักที่แตกต่างกันไป แต่ละตัวละครก็จะมีความเท่ ความน่าเล่น ความน่าหลงไหล ความเก่ง คนละแบบ ฉะนั้นเราอาจจะต้องทำความรู้จัก และก็เลือกสายให้เหมาะกับคลาสหรือสไตล์การเล่นของเรา ว่าเราอยากเล่นในรูปแบบไหน อยากเล่นสำนักอะไร เพื่อให้เราอินกับบทบาทและสนุกมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ธาตุไฟกันก่อนละกันนะครับสำหรับธาตุไฟในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 เขาจะเน้นไปทางพลังโจมตีรุนแรง ดุดัน รวดเร็ว อย่างสำนักเทียนเหลินเขาจะใช้อาวุธกระบี่ 2 มือ เป็นสาย DPS สายไฟแรงจัด จุดเด่นความเร็วในการโจมตีสูงมาก มีท่าพุ่งหรือเคลื่อนไหวที่กลางอากาศ สามารถต่อ combo เหมาะกับการ PVP สุดๆ ถ้าใครมีความชำนาญในเรื่องการจับจังหวะ combo เราจะเห็นการต่อ combo ที่ภาพ skill อลังการน่าดู ส่วนจุดด้อยนะครับ เขาจะเลือดค่อนข้างน้อย ถ้าพลาดจังหวะเท่ากับหาย ต้องฝึกใช้ combo ให้คล่องไม่เหมาะกับมือใหม่ ต้องจับจังหวะการใช้ skill ให้ดี สำนักต่อมาพักยาจกต่อสู้ระยะใกล้ กระบอง และหมัด เขาจะเป็นสาย DPS ควบคุม support เบาๆ จุดเด่น skill มีความเสียหายแบบ AOE โจมตีหมู่ มี skill ควบคุมศัตรูเล็กน้อย เช่นสะดุดและล้ม เล่นได้หลากหลาย มีทั้งโหมด ไม้เท้า หรือจะเป็นหมัดพยัคฆ์ skill บางชุดสามารถช่วย sup ทีม เล็กน้อยได้อีกต่างหาก ส่วนจุดด้อยนะครับค่อนข้างต้องใช้จังหวะที่แม่นยำ คุมระยะดีๆ ความถึกต่ำถ้าโดนลุมอาจจะไม่รอด ไม่มี skill burst damage หนักแบบเทียนเลินต้องค่อยๆ ยื้อเลี้ยงจังหวะให้ดี ต่อมาธาตุน้ำนะครับเขาก็จะเน้นไปทาง support จุดเด่นของธาตุน้ำคือความสงบนุ่มนวลสไตล์สนับสนุนโจมตีแบบเรียบเนียน เหมาะกับคนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อน ควบคุมจังหวะใน team fight เน้นความสง่างาม สำนักแรกวังวาลี ก็เป็นสาย heal buff sup หมู่เต็มรูปแบบโจมตีระยะไกล จุดเด่นเขาจะเป็น healer ตัวหลักของเกม มี skill heal แบบต่อเนื่อง skill ชุบชีวิต และมีเพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนได้ เล่นแล้วทีมรักมากมากเพราะว่าเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนเวลาลงด่านลงดัน หรือจะไปตีพวกสำนักทำให้เราเนี่ยสามารถยืน fight ได้นานๆ ที่สำคัญสไตล์ skill ท่วงท่าสวยงาม ราวกับเทพธิดาแห่งวารีเลยก็ว่าได้นะครับแต่เราสามารถเลือกเป็นผู้ชายก็ได้นะจุดด้อยหลักๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ damage ต่ำไม่เหมาะกับการลุยเดี่ยวต้องยืนตำแหน่งที่ดีไม่งั้นโดนล้วงและหายได้ต้องเข้าใจสถานการณ์ของทีมตลอดเวลาไม่เหมาะกับสายมือใหม่ที่ลุยเดี่ยวแต่ถ้าใครอยากจะให้หาคนอื่นแบกๆได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นที่ต้องการอยู่แล้วส่วนสำนักฉางเกอร์ต่อสู้ระยะใกล้กระบี่แนวทางในการเล่น DPS Support Debuff จุดเด่นมีทั้ง skill โจมตีแบบ AOE หมู่บวก buff ให้เพื่อนและ debuff ศัตรูได้ด้วยใช้พลังดนตรีในการต่อสู้สไตล์สวยงาม control มีความสามารถลดความเร็วและทำให้ศัตรูเสียจังหวะได้เล่นได้ทั้ง PVE และ PVP ถ้าจังหวะดีสามารถคุมศึกได้ทั้งแมตช์เลยนะครับส่วนจุดด้อยนี่ต้องมีความเข้าใจในเรื่อง skill ค่อนข้างสูงและถ้าเราจับจังหวะในการปล่อย debuff หรือ sup ให้เพื่อนไม่ได้เนี่ยก็จะเสียประสิทธิภาพไปเยอะเลยแต่เป็นหนึ่งคลาสที่มีความเท่แบบมากๆธาตุที่ 3 ดินมั่นคงหนักแน่นเสริมพลังภายในให้กับตนเองควบคุมศึกช้าแต่ชัวร์คุมจังหวะได้โจมตีระยะไกลกระบี่เขาเป็นสาย control ควบคุม buff sup ป้องกันสะท้อนจุดเด่นของเขาเนี่ยมี skill ใช้งานภายในควบคุมคู่ต่อสู้ผ่าน combo ที่ลื่นไหลมีสะท้อน damage และลดความเร็วของศัตรูและยังมีพวก buff เสริมตนเองเพิ่มพลังปราณคุมจังหวะต่อสู้ได้ดีมากท่วงท่าการไล่ skill สง่างามจุดด้อยก็คือเล่นอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับต้องควบคุมจังหวะและดึงระยะห่างเพราะว่าเขาเป็นสายตีไกลเนาะ damage ไม่แรงเท่าพวกสาย DPS ธาตุไฟหรือธาตุทองถ้าโดนเจาะระยะหรือถูกรุมอาจจะตั้งตัวไม่ทันได้นะครับสำนักต่อมาสุสานโบราณโจมตีระยะไกลกระบี่เขาจะเป็น DPS ธาตุดินสายควบคุมระยะกลางจุดเด่น combo กระบี่ต่อเนื่องมี skill เวทพิเศษและมีพวกท่าหยุดศัตรูตัดพลังปราณทำให้เป้าหมายติดสถานะมีทั้งสายควบคุมและสายรอบโจมตีโจมตีได้ทั้งระยะกลางและระยะปานกลางไกลในส่วนของจุดด้อยอาจจะต้องอาศัย step การยืนการวาง skill แม่นยำและบาง skill อาจจะไล่นานสักเล็กน้อยต่อมาธาตุที่ 4 ธาตุไม้พลังชีวิตความเร็วและการ support แนวธรรมชาติโจมตีระยะไกลคันธนู DPS แบบจัดจ้านสาย DPS ระยะไกลเคลื่อนที่ได้เร็วจุดเด่นเนี่ยเป็นสายยิงไกลที่รวดเร็วคล่องลื่นยิงแล้วถอยยิงแล้วพุ่ง damage ต่อเนื่องเหมาะกับการล่าบอสฟาร์มมอนมี skill วางกับดักเคลื่อนไหวได้ไวมากจนศัตรูตามไม่ทันเป็นตัว damage หลักใน PVP แต่จุดด้อยก็อาจจะค่อนข้างเปราะบางโดนถึงตัวเท่ากับจบต้องใช้ความแม่นยำสูงในการยิงซึ่งถ้าเราเล่นในพื้นที่แคบก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับสำนักไปลู่มีความโหดอยู่นะถัดมานะครับสำนักหมื่นบุปผาโจมตีระยะไกลพู่กันแนวทางในการเล่นเนี่ยเล่นได้ทั้ง heal buff DPS เชิงเวทจุดเด่นเป็นสาย heal ผสมเวท heal ได้แรงและก็มี damage เวทธาตุไม้มีท่าสนับสนุนทีมเช่น buff ป้องกันล้าง debuff บาง skill โจมตีหมู่ด้วยลวดลายดอกไม้ สวยรุนแรง สไตล์การเคลื่อนไหวสง่างาม จุดด้อยอาจจะต้องทำของเยอะหน่อยนะครับ ต้องมีความ balance support และ damage ต้องจัดตำแหน่งการยืนดีๆ เพราะตัวละครบาง ไม่เหมาะแบบลุยเดี่ยวลุยแหลก แต่ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ดีแบบมากๆนะครับ ต่อมาธาตุทองจะมีถึง 3 สำนัก แข็งแกร่งมั่นคง อึดถึกดุดัน สำนักเทียนหวัง ต่อสู้ระยะใกล้หอก เป็นแท้งสายบู๊โจมตีทะลุทะลวงแนวหน้า จุดเด่นของเขาเลยก็คือถึกที่สุดในเกม SP และเกราะสูงลิบมี skill กระแทกตีลอย บุกทะลวงแถวศัตรูยืนหน้าได้ดีมาก ในสงครามกิลด์และ PVP ประมาณว่าทีมต้องมี และก็มี skill ยุยุเป้า ดึงความสนใจศัตรูให้มาตีตัวเองได้ จุดด้อยอาจจะช้ากว่าสายอาชีพอื่น ความเร็วเคลื่อนที่โจมตีต่ำ ไม่มี skill support หรือ buff ทีม แล้วก็แอบเล่นยากใน PVP สักเล็กน้อยนะครับ สำนักถัดมากระบี่ลี้ลับ อันนี้จะใช้กระบี่หนัก DPS สมดุลป้องกันก็ดี งัดศัตรูได้ จุดเด่นเล่นง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่สายดาบ มี damage ที่สมดุลทั้งเดี่ยวและหมู่ มี skill ควบคุมเช่นตีให้ลอย ลดพลังป้องกันทำให้ศัตรูติดสถานะถึกพอสมควรยืนระยะได้ดี แม้จะเป็นสาย DPS แต่ป้องกันด้วยไงค่อนข้าง balance ส่วนจุดด้อยนะครับ damage ไม่แรงสุด เน้นเสถียร combo ไม่ซับซ้อน ถ้าเจอคู่ต่อสู้เก่ง จะเดาทางได้แบบง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ไม่มีพวก skill heal หรือ buff ทีมด้วย ก็อาจจะไม่สุดทางนะ แต่เล่นได้ดี ส่วนอีกสำนักหนึ่งนะครับก็จะเป็นเส้าหลิน เขาจะใช้มือเปล่าหรือกระบอง บูริมสายคุมไฟจิตภายใน control สูง จุดเด่นของเขาเนี่ยมีทั้ง skill โจมตี ยกเลิก skill บล็อกต้าน debuff ใช้พลังภายในแทนพลังโจมตีทำให้ยากจะคาดเดา เล่นได้ทั้งสายบุกและสายสงบหรือตั้งรับขึ้นอยู่กับว่าเราจะ set skill แบบไหน เหมาะกับการต่อสู้แบบ 1-1 ที่ต้องใช้ทักษะสูง จุดด้อยเนี่ยจะมีช่วงเริ่มต้นเกมที่เล่นค่อนข้างยากนะครับ ต้องอัพของเยอะถึงจะโหด ต้องควบคุมให้ดี ถ้ากดจังหวะพลาดเสียเปรียบไม่เหมาะกับผู้เล่นที่ไม่ชอบฝึก และต้องรู้จัก skill ด้วยนะครับ นี่ก็คือทั้ง 5 ธาตุกับ 11 สำนัก ถ้าเราอยากจะเล่นแบบง่ายๆหน่อย ไปเล่นตัวถึกก็ได้นะครับ อย่างเทียนหวัง เพราะเป็นแท้งที่ต้องการ แต่ถ้าอยากจะเล่นง่ายมากกว่านั้นนะครับ ก็ไปเล่นกระบี่ลี้ลับเล่นได้ทั้ง PVP และ PVE ถึงแม้ว่า damage ไม่สุดแต่ค่อนข้างสมดุล ถ้าในทีมมี buff มี sup ส่วนถ้าเราต้องการเล่น sup ก็ไปเล่นวังวาลีได้เลยนะครับ หรืออาจจะไปเล่นไปลู่เป็นสาย damage ได้เหมือนกัน ฉะนั้นชอบตัวละครสไตล์ไหน เลือกให้ตรงตามความชอบของเราได้นะครับ เราจะได้สนุกไปกับเกมเนาะ แล้วก็ในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 เรายังสามารถเลือกเพศชายเพศหญิงในสำนักนั้นๆ ได้อีกต่างหากนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วยังสามารถทำการสร้างตัวละคร เขาจะมีรูปแบบหน้ามาให้นะครับ แบบนี้เราก็เลือกรูปแบบหน้าก่อน ว่าทรงผมประมาณไหนเป็นยังไง และยังเลือกวัยของตัวละครได้ด้วย นอกจากจะเลือกเพศได้แล้ว แบบนี้เลยครับเนี่ยซูมเข้าซูมออกได้อีกต่างหากนะเรียกได้ว่าเขาจัดเต็มมากๆนะครับ แต่ถ้าเราเล่นไปในเกมจนถึงเลเวล 27 เนี่ยเราจะได้ตั๋วปรับเปลี่ยนใบหน้าฟรีเผื่อใครยังตัดสินใจไม่ได้ เราก็เลือกไปก่อนได้ และเรายังสามารถ preset เลือกเจาะลึกมากกว่านั้นได้นะครับ ก็จะเป็นพวกทรงผม โครงหน้านะครับ ม่านตา ปรับสี
ดวงตาคิ้ว ขนตา ริมฝีปาก blush on สติกเกอร์ ปรับใบหน้าแบบละเอียดแบบนี้ได้เลยนะครับ แค่จัดแต่งใบหน้าโครงหน้าเนี่ยผมว่าก็ใช้เวลาเยอะมากๆแล้วนะครับ เพื่อความสวย เพราะว่าภายในเกมนี้แฟชั่นของเขาเนี่ยสวยแบบมากๆเลยนะครับ เขาจะมีแฟชั่นให้เราลองแบบนี้นะครับ ในแต่ตัวละครก็จะมีความสง่าแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจัดเซตประมาณไหนแล้วกันเนาะ เมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็ไปเล่นเนื้อเรื่องเพื่อเข้าสู่โหมดภายในเกมหลักได้เลยนะครับ
โดยภายในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 ออนไลน์เขาก็จะมีแผนที่โลก มีเส้นทางต่างๆ พร้อมกับเนื้อเรื่องต่างๆ ให้เราได้เล่น แต่ละแผนที่แต่ละโซน ระดับเลเวลของเราต้องถึงก่อนถึงจะสามารถไปได้ และเราก็ควรที่ต้องเล่นภารกิจเนื้อเรื่อง เขาก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้ เพื่อให้เราสนุกไปกับเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนของระบบภายในเกม เราสามารถทำการบินเหาะเหิน เดินอากาศท่องยุทธภพแบบนี้ได้เลยนะครับ และยังสามารถทำการเรียกเหยี่ยวมาได้แบบนี้ด้วย โอ้โหเรียกได้ว่าเอาเรื่องเหมือนกันนี่เห็นไหมหรือเราจะดำน้ำชมพื้นผิวใต้ทะเลก็ได้เหมือนกันนะครับ ดูเส้นทางที่เราจะไปเห็นไหมโอ้เรียกได้ว่าสวยแบบมากๆนะครับ ถ้าเราไม่หนำใจเรายังสามารถขี่พาหนะเพื่อไปทำภารกิจได้เหมือนกัน ในส่วนของระบบการต่อสู้เรายังสามารถเปิด auto เพื่อทำการจู่โจมโจมตีแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เขาก็จะใช้ skill ให้อัตโนมัติขึ้นอยู่กับคลาสอาชีพนั้นๆ ว่าเราเนี่ยเล่นเป็นอาชีพอะไรคลาสอะไรในรูปแบบไหนและเรา set skill ยังไงนะครับ เพราะในส่วนของเมนู skill เขาก็จะมีแยกเป็น skill ใช้งาน และ skill passive บาง skill ระดับเลเวลของเราต้องถึงก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปิดปลดล็อก skill พวกนี้ได้ และการผจญภัยเราไม่ใช่แค่ไปคนเดียว เราสามารถทำการหาคู่หู ตัวละครต่างๆ มาเข้าทีมได้ เขาก็จะมีตั้งแต่ระดับ UC ระดับ R ระดับ SR ระดับ SSR และก็ระดับ LR แน่นอนก็จะมีแยกเป็นธาตุตัวละครหลักในเรื่องเลยนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถโดดเด่นไม่เหมือนกันนะครับ skill แตกต่างกัน และยังมีสายสัมพันธ์ เป็นการเพื่อปลดขีดความสามารถได้ค่า status เพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ด้วย และเมื่อเรามีตัวละครแล้วเราสามารถมาจัดลงทัพลงทีม เพื่อเพิ่มค่าพลัง และยังปลดล็อกในส่วนของค่ายกลได้อีกต่างหากนะครับ ระบบที่น่าสนใจก็ยังมีในส่วนของการเลื่อนยศ หลังจากที่เราเพิ่มพลังเรียบร้อย เรายังทำการเลื่อนยศเพื่อโชว์ถึงยศณปัจจุบันของเราได้ จากเติบโตก็เป็นโดดเด่น แน่นอนก็จะได้ค่า status เพิ่มมากขึ้น ยศของเราก็จะเท่ขึ้น และยังมีในส่วนของแดนจิต เพราะเวลาเราผ่านด่าน เขาก็จะมี choice ให้เราเลือกตอบ เราสามารถเลือกตอบได้แล้วแต่ตามที่เราต้องการได้เลย และเรายังสามารถรู้เรื่องราวชีวประวัติของตัวละครต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความสนิทสนม ไม่ว่าจะเป็นการให้ของขวัญการสนทนา การมอบหมาย โดยภายในเกมเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราทำเพื่อที่เราจะได้รับค่า Active ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม การตีบวก การต่อสู้กับ monster และเรายังสามารถต่อสู้ประลองยุทธกับผู้เล่นคนอื่นๆ ได้ เพราะเขาจะมีทั้ง PVP แบบ 1-1 PVP 3-3 ท้าทายในส่วนของ NPC มีหอคอยการประลองศิลปะ แต่บางกิจกรรมวันต้องถึงก่อน และก็จะมีแบบกิจกรรมตามช่วงเวลานะครับเขาก็จะมีบอกเรียกได้ว่าเราจะได้เพลิดเพลินกับบรรยากาศภายในเกม ได้แบบตลอดทั้งวัน ส่วนในกรณีที่เราสู้ไม่ไหวเรายังสามารถเพิ่มพลัง โดยการลงด่านหาพวกอุปกรณ์มาสวมใส่ และยังทำการฝังเพื่อเพิ่มค่า status แบบนี้ได้ด้วย หรือเรามีอุปกรณ์อีกระดับขั้นแล้ว เรายังสามารถทำการขัดเกลาเพื่อเอาออฟจะได้ค่า status ของอุปกรณ์นั้นสูงมากยิ่งขึ้นเนี่ยเวลาเราได้อุปกรณ์มาปุ๊บเราก็เปิดประเมินว่าอันนี้ดีกว่าของเก่าไหมถ้าเป็นระดับเดียวกัน แต่เรามีออฟที่เราต้องการแล้วก็กดขัดเกลาแบบนี้เราก็จะได้ออฟมาแล้วนะครับแบบนี้โอ้โหเรียกได้ว่าค่าพลังของเราก็จะเพิ่มมากขึ้น และเรายังสามารถทำการตีบวกพวกอุปกรณ์เพื่อเพิ่มระดับได้อีกด้วยนะครับก็เป็นการเพิ่มพลังเหมือนกัน ยิ่งบวกเยอะก็จะมีโบนัสการตีบวกจากตรงนี้ หรือถ้าเราฝังหินถึงก็ยังได้โบนัสการฝังหิน แต่แน่นอนไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับเพราะเกมนี้แฟชั่นสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแฟชั่นพาหนะ ตอนแรกเราจะได้พาหนะเป็นม้ามาแบบนี้ ซึ่งเราสามารถทำการอัปเกรดเขาได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราอยากจะหา skin หรือแฟชั่นให้เขาใส่ก็จะมีความเท่แตกต่างกันไปในแต่ละตัวแบบนี้เลยครับ กดดูตัวอย่างได้ มีทั้งแรดหมาป่าหมาจิ้งจอก บางตัวเนี่ยจะเป็นพาหนะคู่ วิญญาณผู้พิทักษ์แห่งตำหนักทานหลัง อวตารของความตายและความโลภหรือจะเป็นอูฐแบบนี้ อันนี้ก็เป็นพาหนะคู่ อันนี้จะเป็นพาหนะเดี่ยว แล้วก็ลุยน้ำได้ด้วยนะครับเฟินเทียนหลี่เสี่ยวรู่โอ้โห น่ารักมากโอ้โหอันนี้เท่จัดวันที่อากาศหนาวเย็น ส่วนนี้ก็จะเป็นแพนด้านะครับถัดมานี่จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมมีโคตรเยอะเลยครับ หรือจะเป็นเต่าแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ มีม้ามังกรหลงเย่นะครับ แล้วก็แมวดำเฟิงสิงหมีขั้วโลกจิ้งจอกเก้าหาง หรือว่าจะเป็นสิงมีหลากหลายตัวให้เราเนี่ยไปเก็บคอลเลกชันหรือถ้าใครอยากนั่งแตกต่างจากคนอื่นก็ไปจัดได้เหมือนกันนะครับเขามีแฟชั่นทุกส่วนพาหนะแล้วใช่ไหมครับ ก็ยังมีในส่วนของชุดแฟชั่นของตัวละครนี่เลยครับ ตัวละครก็มีเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัวละครผู้ชายนะ มีแบบชุดรัดรูป ชุดจีนโบราณนะครับ แบบนี้ทางเหนือ หรือชุดอื่นๆ ก็มีแตกต่างกันไปนะครับ มีส่วนเสื้อแล้วก็จะมีส่วนอาวุธวิเศษดูด้านหลังนะครับ อันนี้จะแตกต่างกันแล้วแต่คลาสอาชีพนะครับ เพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยจะมีไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนประดับจากตรงนี้ก่อนนะครับ ประดับหลังเป็นอย่างอื่นแล้วกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีส่วนด้านหลังด้วยเหมือนกันนะ บางอันอาจจะได้ทำตามเงื่อนไข หรือบางอันอาจจะสามารถใช้หยกในการซื้อได้ อันนี้ก็จะเป็นเหยี่ยวติดหลังนะครับ ไปดูส่วนอาวุธวิเศษกันไหมนี่เลยครับ
มีปลาด้วยมีดาบแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทรงผมเนี่ยก็มีในส่วนของแฟชั่นด้วยเหมือนกันนะครับเผื่อใครอยากจะเป็นทรงนักรบทรงเท่ทรงจอมยุทธใครชอบสไตล์ไหนจัดไปสไตล์นั้นนะครับหรือจะเป็นในส่วนของประดับเอวนะครับติดด้านเอวด้านหลังด้านข้างมีหมดนะครับอยากสวยอยากเท่อยากหล่ออยากแตกต่างจัดไปได้เลยและยังมีในส่วนของประดับส่วนหัวเราสามารถแต่งเติมสีสันให้มีความเท่มากขึ้นกว่าเดิมได้นะครับประดับส่วนหน้าก็มีนะไม่ว่าจะเป็นที่ปิดตาที่ติดหูนะครับหรือว่าผ้าปิดหน้าแว่นตาก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของบอร์ดอันนี้เวลานั้นถ้าเราไปที่ไหนเราสามารถทำการสไลด์ได้ใช่ไหมโดยพื้นฐานถ้าเราวิ่ง จะเป็นแบบนี้นะครับสไลด์ เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของบอร์ดจากตรงนี้ด้วยในส่วนของกิจกรรมเขายังมีกิจกรรมต้อนรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ให้เราเล่นไม่ว่าจะเป็นตำนานในยุทธจักรสะสมอักษรเพื่อได้รับของรางวัลหรือจุดไฟม้วนภาพอันนี้ก็ได้รับของด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยมากดได้แบบนี้เลยปึ๊บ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 เมื่อเราจุดครบจะได้ในส่วนของเขากวางถัดมาจะเป็นเส้นทางจอมยุทธอันนี้จะเป็นภารกิจมือใหม่เขาให้เราทำภารกิจในแต่ละวันเพื่อเก็บสะสมดาวจะเป็นแต้มจอมยุทธเมื่อเราเก็บถึงเรายังได้รับของรางวัลจากตรงนี้โดยก็จะมีคู่หูระดับยอดหลิงจือให้ด้วยนะครับก็หลักๆเลยก็คือทำกิจกรรมให้ครบตีบวกเข้าร่วมกิจกรรมเข้าร่วมบ่อน้ำพุฝึกฝนยุทธจักรบริจาคกิลเป็นกิจกรรมง่ายๆที่เราสามารถทำได้ในแต่ละวันถัดมาจะเป็นการเติมเงินครั้งแรกนะครับเมื่อเราเติมเราจะได้อาวุธระดับยอดเยี่ยมสำหรับวันที่1พร้อมกับทองและก็คริสตัลวันที่2จะได้เป็นศิษย์หญิงน้องเล็กสุดก็เป็นคู่หูระดับ super rare กันเลยทีเดียววันที่3จะได้เป็นแฟชั่นถาวรกระบี่หานหลินและประดับเอวถาวรนะครับจากตรงนี้เห็นไหมน่ารักไปอีกนะครับนอกจากนี้ยังมีสวัสดิการจะมีในส่วนของรางวัลออนไลน์เมื่อเราออนไลน์ในแต่ละวันนะครับครบ120 นาทีก็ได้รับของรางวัลทั้งหมดหรือจะเป็นในส่วนของเพียงแค่เราเช็คอินทุกๆวันสะสมก็ยังได้รับนะครับมีเช็คอินต่อเนื่อง7วันจากตรงนี้นะครับก็ได้รับของพิเศษมีการจัดอันดับนะครับการต่อสู้พลังอันดับกิลได้รับของแบบยอดเยี่ยมโอ้โหเรียกได้ว่าถ้ากิลที่1นี่ก็จัดไปได้เลยนะครับและสมาชิกทุกคนเนี่ยก็ยังได้รับด้วยนะครับแต่หัวกิลนี้จะพิเศษหน่อยนะซึ่งจะได้ฉายาพิเศษ <laughs> และยังมีรางวัลการออฟไลน์เรายังสามารถออฟไลน์และได้รับ EP จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับก็จะทำให้เพื่อนเก็บเลเวลตามคนอื่นได้แบบสบายๆหรือเราจะทำการกวักเงินเพื่อได้รับเงินมาใช้นะครับมีกองทุนเติบโตมีการ์ดรายสัปดาห์การ์ดรายเดือนและก็แพ็ครายวันแบบนี้และนี่แหละครับก็คือเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3ออนไลน์ถือว่าเป็นหนึ่งเกมจอมยุทธกำลังภายในทองยุทธจักรที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเราก็จะได้สนุกพร้อมกับเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องภายในเกมนะครับแล้วก็จะได้ดูฉากการต่อสู้แบบจอมยุทธดุเดือดแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ต่อสู้ด่านเริ่มต้นแล้วก็ไปหวดกัน นี่มอนครับ ท้าทาย แล้วก็ PK กันได้ด้วยนะครับ เนี่ยเราสามารถตั้งหัวแบบนี้ จะเก็บทุกคน ตีเฉพาะกลุ่ม ยังไงเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดเล่นเกมได้เลยนะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดาวน์โหลดท่องยุทธกันเยอะๆนะครับ